สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เอ บี ที ทู เอช ดี นำท่านผู้ชมไปที่เมนสเตเดียมภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับชมการแข่งขันของฟุตบอลไทยลีกนะครับวันนี้เป็นการเจอระหว่างทรูแบงค็อกยูไนเต็ด ลงสนามเจอกับการท่าเรือ เอฟ ซี มีผมพระโรจน์ วงแก้วและคุณพุทธิคุณสุนทรรับหน้าที่บรรยายครับ
ครับ แล้วสิบเอ็ดคนแรกของทางไทยลีกนี้เจ้าบ้านแบงค็อกยูไนเต็ดครับ สี่นี่เป็น ครับนะครับ เป็นเก้านั่น ซ้ายเป็นวันเดอร์ลุยส์ครับขวาที่ซองโดครับหน้าเป้าเป็น ด้านของชนะป้อมขวาครับสิครับ หลังเป็นเก้าเป็นตัวรุกครับแล้วก็วันเดอร์ ซ้ายครับส่วนที่ซองโดนะครับขึ้นมาเล่นเป็นปีกขวาตัวตรงครับ ขณะที่การท่าเรือ เอฟ ซี นะครับของโค้ชอูสรวุฒิพันธ์นะครับประตูเป็นวรวุฒิศรีสุภานะครับในลงต่อเนื่องนะครับแบ็กซ้ายเควินดิโรรัมครับอีกคนหนึ่งทางขวาเป็นนิติพงษ์เสลานนท์นะครับเซนเตอร์พุทธนามเวศกับลิสดอลล็อกครับกลางใช้โกสุกีสุกรจักรศาสตร์และซิโกโซเลสสามแนวรุกด้านบนเป็นบดินทร์ผาลา เป็นด้านของ นาสิทธิ์
กำลังจะเริ่มครับเนี่ยครับผู้ตัดสินวรงชัยเพชรศรีเป่านกหวีดเริ่มครับ ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับเจอกับการท่าเรือ เอฟ ซี บอลทะลุมาให้สารวัตร มีทิสตองโดพุ่งขึ้นไปครับอาครับบอลมาถึงทิสตองโดอีกครั้งหนึ่งแล้วยิงลูกนี้แต่ยังไม่ได้ครับอ่าหลุดออกนอกกรอบไปนิดเดียวครับแล้วปูหันมาโวยว่าจะเอาเป็นลูกเตะมุมครับ เอาจะเตะโดยวอเดลุสนะครับ โยนมาทางเสาหนึ่ง ยังสกัดไม่ได้โดยโกซุกิครับดูศิวกรจะสวนเร็วได้หรือเปล่าครับ อ่ามาพักผ่อนที่ธนาสิทธิ์ บอลดินอยู่ข้างหน้าครับโกซุกิ แต่หนีนิดหนึ่งโดนดีเลย์เกมไว้ครับ แล้ว พาบอลทะลุมาโซเรสเซโกโซเรสครองบอลไว้กับตัวนานไปนิดหนึ่งแต่ยังได้ทางโกซุกิยิงไกลลูกนี้โป้ก็เข้าเป้าเหมือนกันครับแต่ว่าฟาเบกัสไม่พลาดครับ
ใช้จังหวะเยอะไปนิดนึงครับแต่ว่าบอลทะลักมาเนี่ยครับดูครับเซอร์คิโอจังหวะนี้ไปเยอะไปนิดนึงครับเนี่ยไปคล้องเองแต่ว่ากินเหลี่ยมไม่ได้ครับแต่บอลทะลักมาโกซุกิยิงไกลครับ
ขึ้นมาจังหวะนี้อ่าแล้ว ลุยขึ้นไปครับสวัสดิ์ทางซ้ายมีครับวาเดลุสเติมขึ้นมาช่วย อ่าเป็นทางชนะนันท์นะครับแล้วยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับอ่า
ภาพช้าจังหวะของชนานันท์ครับ บอลตกพื้นก็จริงแต่ไม่ตรงกรอบครับ
เอาละครับเกมในครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นครับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเจ้าบ้านบุกจากขวาไปซ้ายสวัสดิ์ ให้มาที่ทิสตองโดไม่ล้ำหน้าครับเช็คตำแหน่งของตัวได้ดีแล้วเปิดย้อนกลับมาลูกนี้แล้วโอ้โหปกเก้าไม่ยิงครับโตแล้ววานเดลุยส์ซัดลูกนี้ก็ไปติดบล็อกครับ
โอ้โหปกเก้าครับ เลือกเลือกข้ามแล้วคือวันเดอร์หลุยเองอะไปชะงักแวบหนึ่งนะครับ มันก็เลยเหมือนวิ่งเอี้ยวมายิงครับโอ้เสียดายครับลูกนี้
บอลยาวจังหวะนี้ธนสิทธิ์เอาบอลลงมาได้แต่วัดก็โดนเบียดชิงบอลไปครับโดย ทางพิรพัฒน์แล้วพลิกมาดีด้วยครับสารวัตรซ้ายมีครับให้หรือเปล่าครับ ให้บอลมาที่พิรพัฒน์พิรพัฒน์ยิงติดบล็อกของไทยเอเลียสตอลเลาะโอ้เข้ามาบล็อกเร็วอะปกเกล้านั้น ให้บอลมาที่ชนานันท์ยิงลูกนี้โป้ไปชนคานแล้วโมงซ้ำอีกทีหนึ่งลูกนี้บอลหลุดผ่านหน้าประตูออกไปครับโอ้โหวรวุฒิไม่มีโอกาสแล้วนะครับจังหวะยิงของชนานันท์ป้อมบุปผา
โอ้โห โอ้โหโยกแล้วโยกแล้วใส่เต็มข้อเลยครับ
โอซูกิออกมาด้านข้างซัวเรสซัวเรสดึงจังหวะหนึ่งแล้วล็อกเข้าซ้ายยิงลูกนี้อ้าวแล้วหลุดมาลูกนี้ยิงเข้าประตูไปเลยครับโอ้โห
เอ้า
จังหวะของทางณัฐวุฒิสมบัติโยธาครับ
โอ้โห
เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะครับลูกยิงของเซอร์เยลซัวเรสแต่ว่ากลายเป็นเสียจังหวะกันไปนิดหนึ่งบอลฉลับแล้วเข้าทางณัฐวุฒิพอดี
โอ้โหเนี่ยครับเลือกเลือกแบบเดิมทั้งคู่นะครับโค้ชสองคนเลือกแบบเดิมแต่ว่า โอ้คนที่ลงมาสดเป็นณัฐวุฒิสมบัติโยธาของฝั่งท่าเรือครับที่ต้องถือว่ามีโชคเหมือนกันครับตรงนี้ ดูที่ต้องชมอ่ะคือการดึงจังหวะของเซโยครับตรงนี้นะครับล็อกดึงจังหวะแล้วอัดด้วยซ้ายบอลมันฉลับครับโอ้ฉลับพีรพัฒน์แล้วไปเข้าทางครับ ดูนะครับมันฉลับพีรพัฒน์นิดนึงแล้วตรงนั้นก็ตวัดยิงเรียบร้อยเลยครับ
แล้วยิงดีด้วยนะครับเนี่ย ยิงหนีตัวผู้รักษาประตูแล้วไปชนเสาเหลี่ยมในฮะ
ดึงจังหวะของเซกิโอหลงกันไปหมดนะครับแต่ว่ายิงไม่ดีแล้วครับแต่ไปฉลับแล้วมาเข้าทางครับ
และสุดท้ายผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาครับ
นะครับก็เป็นหนึ่งประตูชัยนะครับในช่วงท้ายเกมนาทีที่ แปดสิบเจ็ด นะครับจากตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมาท่าเรือได้ประตูชัยจากทางด้านของณัฐวุฒิสมบัติโยธาครับนาทีที่ แปดสิบเจ็ด บุกมาชนะทรูแบงค็อก หนึ่งต่อศูนย์ครับ